สวัสดีครับผมพี่น้องนะครับ
สวัสดีครับ
บ่าวแผนนะครับ
สวัสดีครับ
พรานบาสนะครับ เป็นไงบ่าวแผน เห็ดน้ำหมาก
เก็บ
ไหนพรานบาส
อีกน้อยหนึ่ง
โอ้ นะครับ เอาพี่น้อง ได้คนละน้อยแล้วนะครับ นี่มากับบ่าวแผนกับพรานบาสพี่น้อง ครับ จังใดก็ไปตามดูตามเบิ่งนำกันคือเก่านะครับ มาในบ่พี่น้อง เห็ดก่อครับ เห็ดก่อสามดอกพี่น้อง ดอกน้อยนะครับ อ๋อ พี่น้องนะครับ พ้อเห็ดผึ้งนกยูงดอกหนึ่ง ดอกเถา นี่ แล้วตัดขาออกนะครับ เห็ดนาแลนะครับ อีกดอกหนึ่งนะครับ เห็ดก่อครับ พ้อเห็ดผึ้งเขาครับพี่น้อง นี่นะครับ เห็ดผึ้งเขาดอกกำลังงามครับ เอาเห็ดก่อมาเก็บเอาครับ สองดอก ก่อดอกนี้
หวานเบิดแล้ว ติด
เอาไม้ออกนำ
บานเบิดแล้ว
พ้อเห็ดก่อดอกหนึ่งพี่น้อง กำลังเป็นจูมนะครับ แม่งเนี่ย แปรไอแลดติดดินนี่ที่ถืกเหยียบเลย โอ้ เรียบร้อยแล้ว คนเหยียบ เห็ดก่อจูมนะครับ พ้อเห็ดก่ออีกแล้วครับ สองดอกพี่น้อง นี่นะครับ เห็ดก่อนะครับ อ๋อ บ่าวแผนเห็ดผึ้งเดี๋ยว จักดอกบ่าวแผน เอ๊ะ โอ้ ผึ้งไตไก่ตัวน่ะ เป็นหมู่เด้น่ะ หาเบิ่งหมู่ใหญ่ล่ะ กะตาบ่พอใส่ มีดบ่เข้าจะตัดขา หงายท้องให้เบิ่งดู นี่ครับ เห็ดผึ้งไตไก่ ท้องที่ดำๆ
สองดอก
มีหน่อยเถอะ ปกตินี่เป็นหมู่ใหญ่เลยแหละ
หาเหมือนกันนะ
เห็ดนกเขานะครับ เห็ดถ่านครับ อีกดอกหนึ่งนะครับ
ครับ
เอาละครับพี่น้องนะครับ บ่าวแผน
นาแลครับ
เห็ดนาแล ขอเห็ดนาแลหมู่หนึ่งนะ ดอกงามบ่
นี่เพีย งามเลยครับ
นี่ ปาด
โอ้ ดอกงามนี่เลยนี่
นั่นบ่ ใบไม้ออกเกลี้ยงๆ ใส่กะต่าเมีย
ใส่กะต่า
นี่ครับ แดดออกแล้วเด้อพี่น้อง ต้องเหลี่ยมๆ ตาเนี่ยนะครับ กำลังแสบ ไปอีกนะครับ
นี่ โอ้
หลายดอกอยู่
โอ้ ดอกนี้นะ ดอกนี้
นี่บ่
นี่ครับ
มา เห็ดนาแล
งูน้ำยังค้างอยู่เลย
ฝนตกค่ำ แล้วบ่ดอกนี่
แล้วอยู่
แล้วบ่เอา เอาล้างบ่ได้
เละ
แล้ว
โอ้
เอา งามอยู่ พออีกอย่างหมู่กะสิพอดีแล้วพี่น้อง
โอ้ นี่เน่าอะ
เน่าบ่ ไป
กินไปแล้วนี่
เห็ดนาแลครับ มีสองดอกพี่น้อง แต่ไกลแล้วบ่าวแผน
เอ๊ะ ดอกใหญ่ดี
เฒ่าไปมึงเด้อ แล้วบ่
ยังครับ ดอกงามอยู่
เพิ่งแต่ไกล
พอดีดิ
หมู่มีหมู่อยู่แล้ว
มีหมู่อยู่แล้ว
มึงดอกนั้นเด้อ
โอ้ มันสิเละอ่ะ
เละบ่
ได้อยู่ไอ้
แซ่บคือเก่า <laughs> ดอกสียังใบตอง
<laughs> สีก็จังใบไม้เลยอ่ะ โอ้ สาม
สามดอกได้แกงเลย
แกงหนึ่งเลยล่ะ
แกงในถ้วยด้วยนะครับ เห็ดผึ้งไตไก่พี่น้อง
ครับ ครับ
งาม
ยังมาเถาเลย
เถาอยู่
น่าจะ
ครับ พ้อเห็ดก่อดอกหนึ่ง แมงเต็มท้องเลยบ่าวแผน
เต็มตา
เอา นี่ครับ
เห็ดผึ้งไตไก่ครับ
บ่าวแผนมาพ้อเห็ดผึ้งไตไก่พี่น้อง
ครับ
โอ้ งามแท้วะ
ตา
โอ้ ตาวางเปล่าละเกม
<laughs>
เอากระต่ายใหญ่มาเนาะ เอามาเตรียมมาแค่เนาะ
เอาละ ใหญ่ไว้ก่อน เห็ดมีบ่มีก็ใหญ่ไว้ก่อน นี่ครับ ผึ้งไตไก่พี่น้อง โอ้ ดอกนางงามๆ เลย
ครับ โอ้
ครับ บ่าวแผน หมานขนาด เอา แบ่งให้พรานบาสน้องครับ ดอกหนึ่ง
โอ้ ได้ดอกหนึ่งครับ ได้ของเฒ่าแล้วล่ะ งามอยู่เด้ล่ะ เฒ่าก็ได้
โอ้ ดอกนี้เนาะ
ได้ไปตื้มกัน
มาทานเนาะ
เห็ดถ่านครับ อีกดอกหนึ่ง อีกดอกหนึ่งพี่น้องนะครับ กำลังงาม นี่ เห็ดนาแลครับ อีกดอกหนึ่งนะฮะ ไหนว่าเพื่อน
อีกแล้วครับ
ไก่
ไก่
นี่ดอกเดียวพี่น้อง ดอกเดียวโดดๆ <laughs> งามอยู่นะครับ เอาละ บัดนี้ได้แกงเห็ดผึ้งแล้ว
ได้แกงแล้ว
เอาละครับผมพี่น้องนะครับ ตอนนี้ก็เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายของเฮาแล้วนะครับ สำหรับผลงานมื้อนี้นะครับ เป็นไงบ่าวแผน
ได้แกงครับ
โอ้ย บ่าวแผนก็ได้แกงอยู่ นี่ครับ พรานบาส
ได้หน่อยหนึ่งครับ
เห็ดผึ้งไตไก่ เห็ดก่อ เขาว่าบ่น้อยเด้อนะ แกงหม้อบักใหญ่พุ้นน่ะ
นี่ดอกใหญ่
นี่ครับ เห็ดผึ้งไตไก่พี่น้อง นี่บ่าวแผนว่ามันได้งามกว่าหมู่เลย ดอกนุ่มกว่าหมู่
แต่ไก่นี่
<laughs> นะครับเห็ดหายากพี่น้องนะครับได้หาเรื่อยๆอยู่ เพิ่งไตไก่นะครับทองดำแกงแซ่บเพื่อกันนะครับแต่ว่าน้ำแกงจะเป็นสีดำไม่ใช่ สีดำมาพันบัด
ดำเลย
ดำก็ยัง
ช็อกโกแลต
คำมันวะ
ดำๆแบบนี้แหละ
ดำนี่เออดำสี
น้ำมันเสียเด้อ
นะ
ช็อกโกแลตนี่แหละเลย
เนี่ย
เออ
ดำไม่สั่นแหละ
เขาเอื้นดำช็อกโกแลต
น้ำช็อกโกแลต
นี่นะครับกับมากันอยู่ทุกคนนะพี่น้องนะครับเห็ดเพิงเห็ดก่อนะครับเห็ดนาเลียนาขาว เห็ดทานเห็ดทานก็บ่ปานใดพี่น้องถอเบิดแล้วเห็ดทาน เห็ดทานเลือด
เห็ดทานบ่ได้กับหมู่
ทานเลือด มันบ่ค่อยเกิดเป็นหมู่ใหญ่ทานเลือดนั่นน่ะก็3-4 ดอก5 ดอกประมาณเนี้ย ถ้าเป็นทานใหญ่นะโอ้ยกระตาบ่แผ่นบ่พอใส่เนี่ย
<laughs> หล่นแล้ว
เอาล่ะพี่น้องนะครับจังใดก็ฝากกด Subscribe นะครับกดกระดิ่งให้น้ำนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ไปเอา
ไป go home.